มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดพริกแกงไตปลานะคะ พี่น้องจ๋า1แพ็คนะคะ ขนาด300กรัมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำ เอาน้ำลงไปค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาพริกแกงไตปลาปรุงรสสำเร็จรูปลงไปนะคะ คนพริกแกง ให้มันเข้ากันกับน้ำจ้ะ จากนั้นเด้อค่ะ พี่น้องก็เอาเครื่องเคียงใส่เด้อ ก็จะมีผู้ใดมักถั่วฝักยาวก็เอาใส่เด้อค่ะ พี่น้องจ๋า มะเขือเปราะ หน่อไม้นะคะ แล้วก็มันฝรั่งหรือมันเทศก็ได้ ถั่วฝักยาว แล้วก็ฟักทองค่ะ นี่เอาลงไปแบบนี้นะคะ น้ำมันหวดลง แสดงว่าทุกอย่างนี่สุกดีแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า สุกเปื่อยดีแล้ว ชิมรสชาติดูนะคะ พี่น้อง แล้วแต่ปากไผปากมันเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดคิดว่ารสชาติส่ำนี้แล้วยังจืดอยู่นะคะ พี่น้องก็เติมปลาร้าหรือเกลือลงนะคะ คิดว่า ความหวานไม่มีก็เติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่าไตปลานี่อีหลานี่เป็นสูตรปลาร้าเด้อค่ะ บ่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ตบท้ายด้วยนี่ถั่วฝักยาวแล้วก็บักสะตอค่ะ พี่น้องจ๋า คนให้มันเข้ากันบัดทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปจัดจานกินขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาด้วยกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเห็นหล่นๆแบบนี้นี่รู้ทางกันแล้วใช่ไหม วันนี้แม่มาสิพาพี่น้องมากินพริกแกงไตปลานะคะ พี่น้องจ๋า เอาลวกเส้นข้าวปุ้น <laughs> ว้าย บ่เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง สะออนเส้นค่ะถือค่ะ
โอ้โห
เบิ่ง
เส้นใหญ่โพด
เส้นข้าวปุ้น เด้งดีขนาดพี่น้อง เส้นล็อตนี่เส้นใหญ่นะคะ แป้งสดนะคะ พี่น้อง ไม่ใส่สารกันบูด เหนียวนุ่มตุยตุยดีค่ะขนาดค่ะ พี่น้องจ้า วันนี้ออกนี่ ปังปุริเย่มาก มึง
ต้องใส่ปันนี้แหละปาน
นะคะ แล้วก็นี่พริกแกงไตปลา อย่างนี้เลยนะ
เออ โอ้โห
นี่
เล่นซะร่อนๆเลย
ตอนปลา โอ้ เอาใส่หมดแล้วเนาะ
เออใจไปแล้ว
พอกระเทิน แบบข้นๆเลยพี่น้อง
ปาน กวนจุ้ยจะบอกเฮ้ย
หอมเนาะ เป็นแต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้องจ๋า
จับ
คนกันเด้อ
ไอ้ใต้ไอ้นี่
นี่ ต้องคนก่อนนะฮะ มันน่ากิน
โอ้โหปลาโอ เป็นท่อน
เอาแบบ แข็งๆคนๆเลยพี่น้อง
ทำแบบก้อนๆแบบนี้เลยร้อย
ปะเฮาไปแซ่บไปนัวกันพี่น้องผักเครื่องเคียงพี่น้องก็มียอดผักขาพี่น้องจ๋าตกแต่งด้วยใบสลัดนะคะแครอทเบบี้แล้วก็ แตงกวามาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อนี่
เด้งกูมาอีกแล้ว
แม่ม่าน
ไอ้ยะ
ต้องแกงแคบหมูค่ะ
มันมี option กันแล้ว
แต่มันอร่อยเด้มันเข้ากันเด้พี่น้อง
ไม่ติดเหรอ กินกับเก็บหมู
เราลองดูอร่อย ค่อยบอกเรือแค่นี้แหละอันนี้จะไปกินกับส้มตำ
อ๋อเนี่ย
<laughs> มาจะมาพี่น้องจ๋ามากินกันแซ่บๆเอาเลย
มีสูตรไอ้นี้ด้วยนี่ โอ้
เป็นไง
ร้อยป่ะฮิฮิ
ป้าจะทำได้ไหมเนี่ย เอามา ว่าจะสิได้กิน โอ้เส้นไหม
หยิบมาเยอะๆไม่ต้องตักหลายที่
เส้นมาอุลัวค่ะเถอะพี่น้องเว้ยมึง
นี่แล้วนี่โอ
มันดีน้ำดีค่ะ
้ยมันดีดก้าวตาแต่เดี๋ยวไม่ใช่ดีดนะ
<laughs>
บุ้งบุ้ง
อ่ะเอาไป
แม่ดีดน้ำว่ะ ปิวมาเจียว
แซ่บพี่น้อง อุลัว
เออ เส้นมันร้อยจริงว่ะ
เฮ้ยมันอร่อย
เนาะ
มันยำเต็มปากเต็มคำพี่น้องรสนี้เส้นอวบง่ายงามค่ะดีดน้ำดีคักอีหลี บอกเลย มันขี้เล่น
รสนี้ร้อยแล้ว
พระเอกสำลักพี่น้อง <laughs> เอาสอนปลาไป แซ่บเนาะ ถือใจแห้ง
เดี๋ยวมันดีฮอก
เข้ากันไหม
เข้ากัน
แคบหมูก็ขอบคุณเนี่ย ขนมจีนเข้ากัน หน่อยจะเสือนะ หาเอ้ย
อืม
เสือควายดีดอก แม่ม่านตัดเส้นพี่น้อง พระเอกไม่จะกินหนัก
เนี่ยนะ
พอไหม
ก็จะเอาตรงนี้ขึ้นมาก่อน
ไม่ได้มานี่มา
น้ำมันเยอะ เอาน้ำมันหน่อย พยายามจะต่อกัน นี่ เครื่องเคียงเพียบ
เอาไป
หน่อไม้เพียบ
หนูใส่สตอด้วย
ใส่หน่อไม้แล้วหวานหวานหวานนะ
อร่อย
ไม่ได้กินนานแซ่บเลย
กินน้ำไหนก็แซ่บ
อืม
จริงๆนะ เฮ็ดไม่ยากเลยพี่น้อง เฮ็ดยังไง ไม่มีที่เฮ็ดเลยพ่อ พริกแกง ไตปลา ปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ1แพ็คนี่300 กรัมด้วยค่ะพี่น้องจ๋าใส่เนื้อปลาโอชิ้นปลาโอให้แล้วก็ใส่หน่อไม้ให้นะคะพี่น้องจ๋า เฮ็ดได้เป็นหมอเลย ขนมจีนนะคะที่อยากกินอยุเป็นขนมจีนล็อตนี้นะคะเป็นขนมจีนแป้งสดไม่ใส่สารกันบูดนะคะเส้นอวบใหญ่นะคะพี่น้องดีดน้ำดีก็เก้าพี่น้องการันตีเลยนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้เมืองเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แคบหมูที่หลากิน50 กรัม ราคา50 บาท แซ่บ เข้ากันเมดที่กินอยู่เนี่ยเทสมาแล้ว อร่อยนะ
อืม มันได้กินน้ำ พัน
ตัดเส้นต้องคอยกินง่ายพี่น้อง ข้านจับให้ไปมิสิก
แมนแมนแมนเนี่ย <coughs> มันจะได้ตักได้
เอาใส่ในนี้เลยไหม
บอมันไม่กล้าน้ำ
เอาละ
<laughs> ใส่ ขนมจีนอยู่กับขนมจีนเลยดีๆ
หมดตัดเส้นแล้วได้สาวให้นั่ง
ปาน อร่อยว่ะ
มันต้องเอาเจาะแบบนี้พี่น้อง
อืม
มันถึงจะอร่อย
อร่อย
โอ้ ไปไหนวะไปที่ไหน เอาหนูเอาซ่อมป้ามาหมดนี่หว่า ว่าอยู่ทำไมเจ้าไม่มีซ่อมวะ
เอาซ่อมคนละสองอันคนละอัน
หนูเอาของป้ามาด้วย
ไปอยู่กลางเดียวกันมัน
ใช่พี่น้อง
อร่อย
หนูใส่ฟักทองด้วยลืมบอก ปักเอื้อ
นัวๆเลย
มันเทศก็ใส่เอ้ยมันฝรั่งก็ใส่ แต่ว่าใส่ดีมันเทศอุบาชิมากินกับตำพุงไม่ได้กินดอก มันแซ่บ
ไอ้นี่ไม่ใช่เป็ดมากนะเดี๋ยวทุกคนหนัวเป็ดหรอ กินได้ทุกเพศทุกวัย
กินได้ทุกภาค ผัดไทยแท้ๆนี่เผ็ดหูรับตับใหม่เลย
แต่ตายแท้นี่แบบ กินบ่ได้เลย ขนาดค่อยก็ยังไม่กินเลย <laughs> มันเป็ดจนก็กินไม่ได้เลย
มันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนเผาๆอ่ะ อันนี้เผ็ดพอดี แล้วตัดเส้นมันก็กินง่ายขึ้นนะ
มันมาเป็นกำๆอะ
อร่อยดี แซ่บแห้ง ใส่เครื่องหลายๆทีละ รัวปากดี นี่ อร่อยไง โอ้โหดีแห้งไร
โอ้ ได้เอมเลย
มันใส่เส้นอีกไง
ได้เอมเลยเจ้าค่ะ
จริงๆมันจะหมดแล้วตั้งนานแล้วแหละเอาใส่เส้นเพิ่มไง
นี่ห่อหนึ่งป่ะเนี่ย
อืม
ห่อหนึ่ง ปาด
ใช่ ไม่ได้เยอะกว่านี้ที่เหลือเต็มอยู่
เยอะแล้วเนี่ยห่อหนึ่งเนี่ย ไก่กินแบบว่า กี่คนอิ่มเนี่ย เฮ้ยเยอะไปกินไม่หมด เอาน้ำมันหน่อยนะ อู้หูสตอจ้า
แซ่บมาก
เอาเนื้อปลาทักฮิต ชิ้นใหญ่เร่ง จบ โอ้สุดยอดว่ะ
เป็นเมนูที่ชอบมากเลยค่ะ น้ำยาขนมจีนแกงไตปลาชอบที่สุดแล้ว เครื่องมันเยอะ รสมันจัดจ้านดิ
ลูกค้าเอาไว้ตั้งไปเติมผักเอาเองด้วย มันจะได้ มากขึ้นไปอีก โอ้ผักโบได้เนี่ยทั่วฝักยาว
ของแข็ง
มันถั่วฝักยาว ใส่ลงไปเลย
ไขมันเทศ
อืม
แบบพี่น้อง แซ่บ อร่อย นี่กินใช่ไหม
กินของจริงไง
ว่าอย่างแรง ผมบอกแล้วว่ามันเข้ากัน
กินมาไหวปะติงไหม
ฟักทองนัวนัว
อืมหวาน อร่อยเลย
แซ่บพี่น้อง
อืม มาแล้ว
จัดนะคะพี่น้องจ๋าอยากให้กินมากเลยมันอร่อยมาก ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้หลาพากินกาแฟมิสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
จ้า